ค่ายมวย T ยี่สิบ น่านเป็นค่ายมวยที่เพิ่งก่อตั้งได้ไม่นานนะครับ แต่มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนกีฬามวยไทยในจังหวัดน่าน เพราะค่ายมวยแห่งนี้ได้ให้โอกาสนักชกผู้ด้อยโอกาสจากทุกจังหวัด ได้เข้ามาฝึกซ้อมโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เพื่อต้องการเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองเล็กๆ ช่วยพัฒนาวงการมวยไทยของเราล่ะครับ แนวคิดนี้เกิดจากเต้ยธีรพลปะโปตินัง อดีตนักเซปักตะกร้อจังหวัดอุดรธานี ที่ย้ายมาทำธุรกิจกับภรรยาที่จังหวัดน่าน อยากตอบแทนคนน่านที่ให้สถานที่ทำมาหากิน จึงได้นำไอเดียการทำกีฬาที่ถนัดมาพัฒนาเยาวชนในจังหวัด สนับสนุนกีฬาเกือบทุกชนิด ไล่ตั้งแต่เทคบอล เซปักตะกร้อ และกีฬามวยไทยละครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยผมเป็นคนจังหวัดอุดรธานีครับแล้วก็มาเป็นเขยที่นี่ครับสิ่งเดียวที่ติดตัวผมมาที่จังหวัดน่านก็คือกีฬา ผมมาทำธุรกิจที่นี่ผมอย่างเดียวเลยคืออยากตอบแทน คนที่นี่ ด้วยวิชากีฬาที่ผมติดตัวมาครับซึ่ง ผมก็ไม่ใช่นักมวยครับผมเป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อแต่ผมได้ เรียนรู้จากครูมวยหลายๆท่านที่จังหวัดน่านนะครับก็เลย คุยกันว่าเอาอย่างนี้ไหมเดี๋ยวผมจะช่วยสนับสนุนให้มวยบ้านเราได้มีชื่อมีเสียงแล้วก็พัฒนาเยาวชนนี่คือจุดประสงค์ที่ผมทำค่ายมวยแล้วก็รวบรวมสภาพกำลังในการเตรียมทีมแล้วก็เพื่อที่จะสนับสนุนเยาวชนจังหวัดน่านครับ
ครับ ในส่วนของเทคบอลล่ะครับ
ครับ
เทคบอล
เทคบอลกรณีเดียวกันเลยครับผมเดินเข้าไปหาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนันทบุรีวิทยาในพระบรมราชานุเคราะห์นะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ใกล้บ้านผมที่สุดนะครับผมต้องการที่จะอยากสนับสนุนใน กีฬาภายในจังหวัดนะครับแล้วก็โรงเรียนนันทะเนี่ยอยู่ใกล้บ้านผมที่สุดครับผมก็เลยเดินเข้าไปหาเลยว่าท่านผอครับผมอยากมาช่วยในการพัฒนากีฬาให้โรงเรียนนะครับ มวยแล้วก็เทคบอล ซึ่งเทคบอลเนี่ย เป็นกีฬาที่บรรลุเป้าหมายก่อนอื่นก่อนเพื่อนนะครับก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นของกีฬาเทคบอลจังหวัดน่านครับ
น้องต่ออภิสิทธิ์บุญตั้ง หรือรู้จักกันดีในนามผู้ใหญ่ศรีอประมวลศักดิ์ เป็นผลผลิตที่น่าภาคภูมิใจของค่ายนะครับ ดีกรีรองแชมป์มวยไทยรากหญ้าสู่สากล ปี สองพันยี่สิบสอง รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ เป็นเด็กหนุ่มจากจังหวัดอุทัยธานี เดินทางมาฝึกซ้อมวิชามวยไทยที่ค่าย จนประสบความสำเร็จ เป้าหมายลุยศึกวันแชมเปี้ยนชิพ โดยมีสิบทิศต่อสกุลและประพันธจายเป็นเทรนเนอร์ล่ะครับ
ชกมวยตั้งแต่อายุสิบขวบครับ มาตอนนี้อยู่เรียนอยู่ปริญญาตรีชั้นปีที่สองขึ้นปีสามครับ อยู่ที่ราชภัฏอุตรดิตถ์วิทยาลัยน่านครับ หลักๆเลยคือผม อยากเข้าวันแชมเปี้ยนชิพครับ ความฝันครับ เพราะว่า อาจจะแบบ ทำให้เรามีชื่อเสียงแล้ว มีสิ่งดีเข้ามา เรื่อยๆครับ ผมก็ฝึกซ้อมทุกวันครับ แก้ไขข้อบกพร่อง เพราะว่าถ้าเราไม่เจอคนที่เก่ง เราก็ ไม่มีวันที่จะพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเรา เก่งขึ้นครับ
เช่นเดียวกันกับน้องวาทันชนกคำคุ้ม และน้องแครอทณัฐนิชาสุภมงคลทรัพย์ สองสาวสวยประจำค่ายที่ไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะครับ แต่ฝีไม้ลายมือการชกไม่เป็นสองรองใคร แต่เป้าหมายของทั้งสองคนแตกต่างกัน น้องวาต้องการหยิบแชมป์ อาร์ ดับเบิลยู เอส ส่วนน้องแครอทหวังชกในศึกวันแชมเปี้ยนชิพแหละครับ
ชกมวยได้ไม่ถึงปีเนี่ยค่ะ
ทำไมเราถึงมาเล่นชกกีฬามวย
ก็คืออยากรู้อยากลองอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้เราเล่นกีฬาอะไร
ไม่เคยเล่นเลยค่ะ
ไม่เคยเล่นเลยแล้วพอมาชกมวยแล้วมันทำให้เราเปลี่ยนแปลง
ก็คือรู้สึกว่า ร่างกายแบบแข็งแรงค่ะ เวลาเป็นไข้หรือว่าไม่สบายก็จะหายเร็วขึ้น
แล้ววางเป้าหมายยังไงบ้างในการชกมวยของเรา
เป้าหมายก็อยากไป อาร์ ดับเบิลยู เอส ค่ะ อยากเป็นแชมป์
ตอนแรกหนูก็มาซ้อมกับเพื่อนเฉยๆค่ะแล้วพอนี้ พอลองได้พี่ต้นลองให้แบบ ต่อยเข้าเป้าเตะเป้าอะไรเงี้ยหนูก็เริ่มชอบ แล้วก็อยากเป็นนักมวยมาเรื่อยๆเลยค่ะ อืมหนูก็อยากต่อยมวยไปเรื่อยๆพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ อยากพวกไปเวทีใหญ่ๆอะค่ะ หนูชอบ พี่สแตมค่ะสแตมแฟร์เท็กซ์
คุณผู้ชมครับ รากฐานที่สำคัญของมวยไทยคือการพัฒนาเยาวชนในระดับรากหญ้า ให้เขาได้เข้ามาสัมผัสกีฬามวยไทยตั้งแต่ยังเป็นยุวชน เพราะพวกเขาเหล่านี้คืออนาคตของมวยไทยล่ะครับ มานิตย์ภูมิไพบูลย์ถ่ายภาพ เมธีชิมจิ๋วรายงาน